สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้นะครับพบกับผมนะครับ ธีระพล คนบ้านนอกนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้นะครับพาพี่น้องมาโรงเรียนนะครับ ช่วงวันหยุดนะครับ แล้วก็เป็นสถานการณ์ที่ยังบ่ทันปกติเนาะพี่น้องเนาะ เด็กน้อยก็บ่ทันได้มาโรงเรียนนะครับผม แต่ผมเองเนี่ยก็มาดูห้องเรียนเจ้าของนะครับ เพราะว่ามีช่างนะครับเพิ่นมาทาสีใหม่นะครับ มาเฮ็ดห้องเรียนน่าอยู่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับผมว่าเพิ่นใกล้สิแล้วหรือยังครับ แล้วก็พอเปิดโรงเรียนมานี่เด็กน้อยคงจะมีความสุขนะครับ เพราะว่าเหมือนกับว่านักเรียนเฮาได้ห้องใหม่นะครับ ครูก็มีความสุขไปนำเนาะพี่น้องเนาะ การจัดการเรียนการสอนคงจะเข้มข้นและก็สนุกสนานนะครับ เพราะว่าได้มีสิ่งใหม่ๆนะครับ บริเวณรอบๆห้องนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ เมื่อกี้ก็พาพี่น้องไปเบิ่งบริเวณในห้องเรียนเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรออีกสักอาทิตย์หนึ่งก็คงจะเสร็จนะครับ ในการทาสีแล้วก็เก็บรายละเอียดนะครับ พี่น้องครับ กะทันพอดีเด็กน้อยเปิดโรงเรียนนะพี่น้องครับผม ในมื้อนี้นะครับผมก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ในด้วยครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ธีระพล คนบ้านนอกได้ด้วยครับผม เดี๋ยวจะเอาคลิปใหม่ๆมาฝากพี่ฝากน้องต่อนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ สวัสดีครับ